โตโยต้า Camry นะครับ ปี ศูนย์เก้า ใช่ไหมคุณไก่ ปี ศูนย์เก้า Camry Hybrid นะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะ เป็น เป็น เป็นไฮบริดรุ่นแรกนะครับ รูปทรงตัวถัง body ถือว่าได้เลย ดูตรงนี้ ดูเพลทนะครับ เครื่อง สอง เอ แซด สองพันสี่ นี่ไง เอ เอช วี เอ เอช วี สี่สิบ ถ้าพูดง่ายๆก็ เอ ซี วี อ่ะ รถคุณไก่มีปัญหา ไฟเครื่องไฟลื่นไถลไฟแบตเตอรี่พวงมาลัยขึ้นเต็มระบบเลยนะครับ เหตุผล รถรุ่นนี้เนี่ย ถ้าน้องๆโทรหาผมบอก Camry Hybrid ปี สี่สิบ ปี ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ โทรหาผมเนี่ยบอกเอ้ย มันเป็นเรื่องปกติ มันได้อายุมันแล้วนะครับ ผมเอาคอมพิวเตอร์เสียบนะครับ ปรากฏว่าจำเลย จำเลยที่ทำให้ไฟหน้าจอโชว์ ตอนนี้ผมแก้แล้วนะ ผมแก้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย แก้เบื้องต้นให้คุณไก่เขาละ ไฟโชว์ระนาวอ่ะ ไม่ทั้ง เอ เอฟ เอส ตัวเนี้ยนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ ของไฮบริดไง ยิ่งไฮเทคโนโลยีก็ยิ่งน่าปวดหัว ผมชอบนะคันนี้ ชอบตรงที่ว่ามัน มัน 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 มันสวยอ่ะ สวยนะครับ ไฟโชว์ เจอปัญหาหลักก็คือแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มันมีสองลูก รถคุณไก่เนี่ยอาการออกทั้งสองลูกเลย ลูกเล็ก สิบสอง โวลต์ก็ออก ตามอายุใช้งาน ลูกใหญ่แบตเตอรี่ลูกใหญ่ที่หลายหมื่นบาทของแบตเตอรี่ไฮบริดก็อาการออกตามอายุการใช้งาน คันนี้เคลมไหมยังคุณไก่ ไม่เคยเคลมใช่ไหมเออนะครับ อ่า ถ้าน้องๆสนใจชอบตัวถังหรือใครใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ไฮบริดรุ่นนี้อยู่นะครับ ถ้ามีปัญหาถ้าคุณจะแก้ปัญหาก็คุณก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะล่ะนะครับ ขายต่อก็ราคาตกราคาร่วงใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเลยบอกน้องๆเสมอว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมันน่าใช้นะ รถเป็นรถที่น่าใช้แหละ แต่ว่าระบบไฮบริดเนี่ยมันค่อนข้างจะน่าปวดหัว มันเอาคืน คืนแล้วเจ็บปวดราคาแพง อินเวอร์เตอร์ converter ตัวนี้ก็แพงนะครับ ระบบไฮบริด เวลามีปัญหาถ้าคุณจะแก้มันใช้เงินค่อนข้างสูง ผมถึงบอกน้องๆว่า เฮ้ย ยกระบบไฮบริดออก ยกระบบไฮบริดออก ตัวนี้เครื่อง สอง เอ แซด เครื่อง สองพันสี่ ไฮบริดใช่ไหม แต่มันมาพ่วงกับระบบไฮบริด คุณยกระบบไฮบริดออกเนี่ย เครื่องเกียร์กล่องระบบไฮบริดเบรกเบิกต่างๆ ออกหมดเลย แล้วคุณก็วางเครื่องเบนซิน pure สองพันสี่ ติดแก๊สนะครับ แบบนั้นจะดีกว่า เหตุผลอย่างที่บอกว่าถ้าซ่อมก็ใช้เงินเยอะ ขายก็ราคาร่วง เก็บไว้เอาทรงเอาตัวถัง body ไปเนี่ยคันนี้เนี่ยทรงยังได้อยู่นะ เห็นไหมครับ สีสันทรง เส้นสายนะครับ รถยังสวยอยู่แหละ เพียงแต่ว่ามันงอแง มันมีปัญหาตามอายุการใช้งานนะครับ ยืนยันใครใช้รุ่นนี้อยู่เก็บไว้ครับ อย่าขายเลย ขายก็ราคาร่วง คุณเจ็บใจเปล่าๆล่ะนะครับ ลงทุนอีกไม่กี่หมื่นบาท คุณเปลี่ยน เปลี่ยนไส้ในมาเป็นระบบเบนซินเพียวซะ ถ้ามันกินน้ำมันคุณก็ติดแก๊สซะนะครับ เทคโนโลยีของ ฮอน โตโยต้าเมื่อสิบกว่าปีก่อนเนี่ยไฮบริดตัวเนี้ยนะครับ ถือว่าโอเคแหละ ตอนนี้อายุมันได้ ได้เพราะว่ามันจะเอาคืน อย่างคุณไก่เนี่ยผมเช็คแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยในเรื่องอื่นๆ แต่ปัญหาหลักๆก็คือแบตเตอรี่ลูกเล็กลูกใหญ่ไฮบริดที่อยู่ข้างหลังนี่แหละนะครับ หลายหมื่นอยู่นะ แล้วคุณเปลี่ยนคุณอยากประหยัดคุณจะเปลี่ยนเอาแบตเตอรี่แบบแบบ rebuild ใส่ก็ไม่ค่อยจบหรอกนะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แท้ มีเงินเปลี่ยนแบตเตอรี่แท้หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น ได้แบตเตอรี่ลูกใหม่ ลูกใหญ่ลูกใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวอุปกรณ์อื่นๆก็ตามมาอีกไง ผมถึงบอกให้ตัดวงจรมันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ โอเค ก็ต้องขอบคุณคุณไก่เจ้าของรถที่อนุญาตให้ผมถ่ายทำคลิปนะครับ คันนี้สวย เป็นไฮบริดที่ที่ที่โอเคทรงมันยังได้อยู่นะครับ คลีนสะอาดอยู่นะครับ ใครที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเพื่อนอยากขายนะครับ ลองแอบซุ่มดูนะครับ ว่าเฮ้ยขายเท่าไหร่วะ เอามาละลายพฤติกรรมนะครับ ผมว่าเผลอๆคุ้มนะ แต่ถ้าซื้อไฮบริดเพื่อมาซ่อมไฮบริดอย่าไปยุ่งเด็ดขาด ซ่อมไฮบริดเอาเรื่องนะครับ อายุมันได้แล้วอย่าไปซ่อม ไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ เปลี่ยนระบบไปเลยจะดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ผมแซม พูดจะผิดตรงไหนจับต้นชนปลายไม่ถูกยังไงก็ขอโทษด้วยครับผม เนื่องจากเป็นคลิปสดสดถ่ายสด ไม่ได้มีบทพูด ไก่เข้ากล้องพี่หน่อยมานะครับ คุณไก่เจ้าของคลิปสวัสดีครับ คุณไก่ขอบคุณนะเออนะครับเนี่ยเจ้าของรถเอ้ยไม่ใช่เจ้าของคลิปเจ้าของรถนะครับ Toyota Camry ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์นะครับ ปี สองพันเก้า สองพันสิบ รถ สิบสี่ สิบห้า ปีอ่ะคิดดูอ่ะคุ้มไหมล่ะ ไม่รู้แหละนะครับ แบตเตอรี่ออกแล้ว ลูกเล็กลูกใหญ่ออกอาการละ อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ จะไปแบบลูกใหญ่จะไปแบบรีบิวก็ได้ สามสี่ หมื่นบาท ถ้าเบิกใหม่ก็คูณสองเข้าไปนะครับ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ลองคำนวณดู เหตุผลเพราะว่าคุณเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ แต่อุปกรณ์ส่วนควบอย่างอื่นไง เดี๋ยวมันก็ต้องทยอยตามลงมา ตามมาตามมา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่ารถน้ำมันกับไฮบริดผมแนะนำให้ไปน้ำมัน ไฮบริดกับ อี วี ผมแนะนำให้ไปไฮบริดเหตุผลแบตเตอรี่ไฮบริดถูกกว่า อี วี เยอะแยะมากมายนะครับ เทปนี้อาจจะขอก้าวล่วง อี วี นิดหนึ่งขอโทษด้วย ถ้าผมพูดผิดก็จดจำไว้เลยวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ